เอาละครับก่อนไปเริ่มคลิปเนี่ยขอเสริมคำอธิบายแป๊บหนึ่งสักเล็กน้อยนะครับว่ามอร์ติสไม่ใช่ชื่อของแย่ขาวสีขานี่ มอร์ติสเป็นภาษาอังกฤษแหละมั้งไม่ใช่ไม่น่าใช่ภาษาอังกฤษน่าจะเป็นสักภาษาหนึ่งที่ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจากภาษาอะไรแต่ความหมายมันแปลว่า death หรือว่าความตายนะครับ ซึ่งก็ตามนั้นก็ไม่แปลกที่มันจะขึ้นมาตอนที่ตัวละครเราตายเพราะก็ death หรือ mortis แต่ยังไงซักแล้วแต่เพื่อเรียกง่ายผมจะเรียกไอ้ขาวสีขานี่ว่า mortis แล้วครับSonPiaครับอยู่ในเกม Faith the Unholy Trinity เป็น part ที่ 3 แล้วนะ ทุกคนคงเห็นว่าผมตัดเมื่อกี้ตัดแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยอยู่ๆตัดกันงี้เลยเหรอใช่แล้วผมก็เล่นต่อเลยนะครับทำไมถึงตัดอย่างนั้นเลยเหรอเพราะคลิปมันยาวแล้ว ครับทุกคน นะผมเลยตัดออก เพื่อที่ว่าเราจะได้มาลุย boss fight ใน part นี้ part เดียวไปเลยสำหรับบอสตัวนั้นเนาะคือ chapter เดียวเนี่ย มันไม่ได้มีแค่นิดเดียวอะ งั้นเกมเนี้ยมันจะเป็นเกมที่ยาวมากกว่า4ชั่วโมงเลยนะถ้าเกิดคิดจะเล่นทุกฉากจบ ยาวกว่า4ชั่วโมงป่าวะน่าจะใช่ นะฮะแต่คือจริงๆถ้าเกิดเล่นทุกฉากจบนะซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่โคตรจะยาว ที่เราสามารถกลับมาเล่นเพื่อเอา ending อื่นๆใหม่ได้แบบผมอาจจะเล่นแบบ เนื้อเรื่อง chapter นี้จบไปก่อนแล้วค่อยไปแบบเอาอันอื่นต่ออะไรอย่างนี้มันก็ได้แต่คือ ไม่ chapter หน้าอยากดูก็รอดูไปแล้วกัน นะฮะหรือถ้าเกิดไม่พอใจก็หาช่องอื่นดูหยอกเล่นนะผมหยอกเล่นนะครับผมขอโทษดูช่องผมเถอะนะ เรารักกันเรารักกันพอดีผมปากมากไปหน่อย อ่ะปืนพี่ลั่นไปเองโอ้โอ้โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยปืนพี่ลั่นไป เพลงมือลั่นของแจ๊สสปุกนิกปะปิยองกุ๊ก นั่นแหละนะฮะหวังว่าจะรู้จักกันเนาะแต่เพลงมันก็ไม่ได้เก่ามากแต่มันก็ไม่ได้ใหม่มากเหมือนกัน มา แล้วเราข้ามมันได้เห็นปะ เอา boss fight กับมันได้แต่บอสตัวนี้ง่ายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันไม่ชนเราไง คือมันทำอะไรเราไม่ได้จังหวะเราไปชนมันอะ แต่มันจะ warp มาถี่ขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าวะ มันจะใช่มันจะ warp มาถี่แล้วมาไกลขึ้นเรื่อยๆ เราต้องคอยหลบ อย่าอยู่ใกล้มันอย่าอยู่ใกล้มันถ้าอยู่ใกล้มันอย่าคิดจะใช้ไม้กางเขนเชียว เพราะมันไม่ช่วย เราจะนิ่งแล้วเราจะมีโอกาสตายสูงมาก อย่าเลี้ยวถ้าเกิดมันอยู่ใกล้อย่าคิดจะเลี้ยวเด็ดขาด คือเลี้ยวได้แต่มันอยู่ใกล้มันจะเลี้ยวยากเล่นยากนิดนึงเนี่ยทำไมผมถึงมาเริ่ม boss fight ด่านนี้นะฮะแต่คือ part นี้คงจะหาปกยากนิดนึงแล้วล่ะ คือ part ที่แล้วมีเอมี่ไง part แรกมีมอร์ติส part 2มีเอมี่ part 3มีเอมี่ ที่ไม่มั่นใจว่าจะเป็นปกให้เราได้หรือเปล่า Gun with one bullet รู้สึกว่าตัวเมื่อกี้คงจะไม่ได้ตัวด้านข้างเกมนะไอตัวปกด้านข้างเออน่าจะไม่ใช่เนาะ เพราะว่า ก็ดูมันดูไม่เหมือน เพราะด้านข้างมันชมพูทั้งตัวไงอันนั้นมันคือตัวเทาหัวชมพูไงเห็นแล้วมันเดโมโกกอนไหมเนี่ย เออเพิ่งดู Stranger Things 1ไปนั่นน่ะไม่ใช่แล้วผมเพิ่งสมัคร Netflix ใช่ใช่ก็เลยเพิ่งดู Stranger Things ภาคซีซั่น1กะจะดูไล่ซีซั่นไงเออนอกเรื่องอีกละเออเนาะแต่ดูมันก็คล้ายเดโมโกกอนดีเหมือนกันนะมาเนี่ยเอารีบๆให้จบเถอะกูจะดูซีรีส์ต่อ <laughs> เก็บปืน A gun with one bullet แล้วมึงเอามาจากไหนเยอะแยะเนี่ยฮะ เราสามารถยิงอะไรได้บ้างเออเรายิงกวางได้ ไว้ก่อนอันนั้นเป็นเรื่องของ part หน้า หรือไม่ก็ part นี้ถ้าเกิดไฟ boss fight ไม่ได้ยาวเกินไปนะ ถ้ามันจะง่ายมันก็กะง่ายเลยเหรอวะ โอ้ไวแล้วไวแล้วมัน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 ไวแล้ว โอ้ยอย่าเข้ามาสิวะโอ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะเดโมโกกอนนะใจเย็นนะ ตายแล้วเหรอ โอ้โหละเอียดมาก ตุลาคม23ไม่ต้องถามนะผมถึงจำเดือนตุลาคมได้ไม่ใช่หรอกมันคือเดือนเกิดกูเองตุลาคมที่23 1986วุ้น1ปีก่อนหน้าตอนนี้นี่หว่า ถึงด็อกเตอร์แม็กแกล นั่นแหละไอ้เหี้ย แม็กแกลอันกระ ช่างมัน มันก็เป็น30วันมาแล้วนะเดือนหนึ่งมันเป็นเดือนหนึ่งมาแล้วนะตั้งแต่ การรักษาได้เริ่มขึ้นเนี่ย ที่Yale Psychiatric Institute ดรสปิเนลสักอย่าง คนที่เป็น has been so คนที่ เป็นคนที่แบบใจเย็นมากนะกับผมเนี่ย เขาช่วยผมในการให้แบบเข้าใจเรื่องอะไรอย่างนี้แต่คือ แล้วก็ช่วยฉันไอ affliction เนี่ย สักอย่างแล้วก็ช่วยผมหาทาง move forward ไปต่อแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงได้ดร.สปีเนลเนี่ยช่วย ด้วยความช่วยเหลือของดร.สปีเนลเนี่ยผมได้ มายอมรับ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในเดือน September ที่ครอบครัวของมาตินที่พักของมาติน ใช่ที่พักของครอบครัวมาตินเนี่ยยอมรับว่า I accept that what happened สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ ผลของแบบเรื่องเหนือธรรมชาติอะไรเลย แล้วก็เป็นเหตุเกิดของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ driven to violence by her แบบ ทำให้แบบนึกออกปะแบบเกิดความรุนแรงอะไรว่าไปจากครอบครัวเหรอ โอ้ แล้วก็พิธีเก่าๆของโบสถ์นั่นไม่มึงคิดผิดแล้วไอ้คนเขียนนี้ถามว่าทำไมกูถึงบอกมึงเขียนผิดก็กูเจอมันเป็น supernatural phenomenon จริงๆนะเว้ยไอสัตว์การที่คนนึงแม่งจะมีแขนทะลุออกมาจากหน้าแล้วคือมึงไม่ตายเนี่ย มันไม่ supernatural phenomenon ตรงไหน โอเคอ่านต่อดีกว่า ทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นคนไม่ดี นะฮะ ผมดีใจที่ ได้ แจ้งมาว่าตั้งแต่ ได้รับความครอบฝันร้ายของผมก็ แบบสงบลงแล้วอะไรว่าไป ไม่รู้สึกเลยตั้งแต่เหตุการณ์นั้นอะไรว่าไปทำให้ผมมี progress ขึ้นอะไรอย่างงี้ การรักษาของไอ้คนนี้แล้วกัน ฮะ john ward เดี๋ยว ตัวกูเองนี่ john ward เอ๊ะ เว้ยวัด กระจกพังไปแล้วนะฮะ กออกไปก็อาการ with one bullet อีกแล้วเรายิงอะไรได้อีกนะ นั่นสิ เรายิงกวางได้ใช่ part นี้เพิ่งจะแค่6 นาทีเองอะ นี่ได้ไหม ไม่ได้เหรอ ออกบ้านนั่นเข้ามาไหม เข้าไปหยิบปืนมายิงกวางแล้วผมจะแกล้งทำเป็นยิงเอมี่ไม่โดนถ้าเกิดยิงไม่โดนแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมจะแค่เอาไม้กางเขนไปใช้ใส่เธอนะจ๊ะ เอาล่ะผมขอลองยิงกวางก่อนนะอย่างแรกผมรู้แล้วกวางอยู่ไหนผมจำได้ เอมี่อยู่ฝั่งนี้ขอลองกับเอมี่ก่อนเพราะเอมี่มันเดินใกล้กว่า ฮะ งั้นอ้าวไม่ใช่เหรอผิดทางเหรอแล้วลงถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วนี่ใช่ทางนี้ ได้เลย นี่ เอมี่ ฉันมีปืน อุ๊บ ฉันยิงไม่โดน ถ้าผมเดินเข้าไปหาเอมี่แล้วผมใช้ In the name of God ผมทำอะไรเธอไม่ได้เลยเหรอถามจริง คือถ้าเกิดกูไม่มีปืนนี่กูก็ยิงไม่ได้เลยเหรอกูก็จบเรื่องไม่ได้เหรอหรือยังไง แย่จัง งั้นกูคงต้องไปเก็บปืนแล้วไปยิงกวางต่อ แต่กวางมันความรู้สึกช้าลงมากนะปกติเดินไปใกล้นิดนึงมันก็หนีแล้วแต่คือรอบนี้กวางมันเดินช้าแบบมันความรู้สึกช้าแปลกๆผมเดินไปชิดหน้ามันอะ มันก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนกับ part ที่แล้ว นะ ขึ้นไปเก็บปืนใหม่แล้วก็ลงมายิงกวางแบบ bang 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 ไม่ devil trigger เอาอีกแล้ว DMC มีมอีกแล้ว การ with one bullet เอ้ยมอติสไม่มีอ่ะเฮ้ยมอติสสักหน่อยก็ดีนะแบบเดินมาปกติไม้กางเขนไงรอบนี้ไม่ไม้กางเขนแล้วเอาปืนยิงแม่งเลย ไม้กางเขนอะไรมันธรรมดาอ่องแอมันแค่ไล่เหนียวปืนยิงสิ้นชีพไปเลย โอ้ เดี๋ยวนะ ปกติไม่มีมือนี้นี่แต่ผมมีปืน อ้าว ตายแล้วก็ตายจริงๆนะ ผมไม่ได้ยิงเอมี่แต่ผมยิงใครก็ไม่รู้อ้าว ฉากจบที่2จาก5 <laughs> แน่นวนเลย ใช่แน่ๆแบบคิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆพอเดินเข้าไปแค่อ้าวแต่ไม่ใช่
พอเดินเข้าไปแค่เอ้าเย็ดแม่ไม่ใช่
อะไร อะไรมันจะอารมณ์สุนทรีอะไรตอนนี้ เอาละเอาเป็นว่าผมคิดว่า แค่ report ของตำรวจน่าจะเปลี่ยนไปจากการที่เราฆ่าเอมี่เราจะไปฆ่าใครก็ไม่รู้แทน
I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him I will trust. I shall not be afraid.
อู้ อู้อู้อู้ อ่านยังไม่ทันจบเลย พอและ ตาย Father and Son ถ้าลบลูกน้ำออกแล้วเติม PIA เข้าไปก็เป็น Father และ Son เปียเฮ้ย พูดชื่อช่องตัวเองทำไม อ่ะฉากจบที่2 of 5จริงๆด้วย เหลือยิงกวางอีกจุดหนึ่งแต่คือ มอติสมันขึ้นรถกูมาเมื่อไหร่ อ้าว แล้วเมื่อกี้เรายิงใครไปอ่ะ เขาคือใครอ่ะ Who the hell is he เอฟเฟกต์ใหม่ unlock หมายความว่าไงว่าเอฟเฟกต์ใหม่ unlock นั่นคือเอฟเฟกต์ใหม่ unlock ขออนุญาตนะ ขออนุญาต new game โอ้เรามี flashlight mode กับ lantern mode แล้วกลับ ยัง เราจะกลับมาเริ่ม save นี้กันใหม่ ผมยังไม่ได้ยิงกวางเลยผมยังไม่พอใจ อะปืนกับกระสุน1นัดโอเคเอาละกลับไปยิงกวางกันหน่อยดีกว่า กลับไปยิงกวางแบบ bang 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 ฟูไมเดบทิกเกอร์เอ๊ะเดี๋ยวนะ ถ้าเกิด เรายิงเอมี่คือ1ฉากจบ เรายิงคนหลังบ้านหลังกระท่อมคือ1ฉากจบ เดี๋ยวนะ เรามีจุดอยู่ทั้งหมด ที่ยิงได้นะมีเอมี่ยิงไปแล้ว1ไทยไปแล้ว1กวางที่ยิงได้อีก1เท่ากับว่าเราเจออีก3ฉากจบแต่ทางที่เราไม่ได้ไปคือต้นไม้ที่ตายต้นไม้ที่ตายนั้นมันมีไอ้นี่อยู่หรือเปล่า มันอาจจะมีอะไรให้เรายิงอีกเพื่อเก็บเป็น1ฉากจบ เป็นไปได้ยิงกวางอาจจะเก็บเพิ่มเป็น1ฉากจบถ้าเกิดไม่ยิงเลยเลยเดินออกมาอาจจะเป็นอีก1ฉากจบอ้าวเขาเรียก genius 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 แปลว่าฉลาดนะจ๊ะ จดไว้จดไว้ บ่อน้ำมันไม่ถ้าเกิดมันจะมีมันก็ต้องมีแล้วไหมอะไม่รู้ไม่รู้ เอา off topic ตลอดอะเราอะเอ้ยเรายิงรถตัวเองได้ปะ นี่ไงเกิดความสงสัยแต่ยิงกวางให้ตายก่อนดีกว่ามา ดีจะกวางน้อย เรียบร้อย มันจะขึ้นว่า chaos rate โอเครู้สึกว่าเราเดินไปปุ๊บก็น่าจะจบอีกฉากจบอีกฉากจบหนึ่งนะครับผม เอ๊ะหรือว่าเราเดินไปเราเจอมอร์ติสไหมนะตรงต้นไม้ตายเราจะแบบเดินไปแล้ว suffer แล้วก็ยิงโป้งตายคาพื้นอะไรอย่างเงี้ย โอเค it's time to walk to the ถนนมันตะปะเก จบอีกหนึ่งฉากครับ
I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him I will trust. I shall not be afraid of the terror.
โอ้โห โอ้ย กวางมาล้างแค้นกู เฮ้ย เฮ้ย ฉากจบนี่โอ้ยขนลุกเลยฉากจบแม่งเท่งวะ ตายไม่รอดหรอก Game over ฉากจบที่4จาก5 The Hunter The นักล่า แล้วฉากจบที่3กูอยู่ไหนอ่ะ3กับ5แสดงว่าไม่ยิงอะไรเลยกับเดินไปตรงต้นไม้ตายเป็นอีกหนึ่งฝั่งโอ้ โอเค สรุปว่าเป็นอุบัติเหตุว่าไปผมไม่อยากอ่านอะไรมาก เพราะเรารู้อยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือกวางมันทับกูตายกวางมันก็มีชีวิตจิตใจเป็นของตัวเองนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปฆ่ามันนะครับฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันบาปนะก็เนี่ย ศีลห้ามันมีอยู่ว่าข้อ1ข้อห้ามฆ่าสัตว์แต่ถ้าฆ่านอกวัดอันนี้ก็ไม่เป็นไร ไม่เล่นต่อแล้วกูไม่เล่นแล้วเพราะกูนึกคำไม่ออกแล้วนะ ผมล้อเล่นนะอย่าไปทำนะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันไม่ดีนะครับผม เอาล่ะเอาเริ่ม save ใหม่กันดีกว่า เอาล่ะผมยิงอะไรได้บ้างยิงรูปได้ไหมอันนี้ไม่ได้ลองดูผมยิงได้
With one bullet.
Bullet with one gun เฮ้ย a gun with one bullet ไม่ได้โอเคทุกคนผมรู้ละว่าอะปืน with 1 bullet มันไม่สามารถยิงรูปได้ ต่อไปเราเหลือแค่ยิงเจ้าไปตรงต้นไม้ เผื่อเจออะไรบางอย่างนะฮะ with one bullet อัดมา15นาทีเองอ่ะไม่เอา นะจ๊ะ A gun with one bullet ผมจำได้ทางนี้มีต้นไม้ตายอยู่ ไม่สิมีซากกวางตายเฮ้ ปกติไม่มีนี่ ซ้ำศพกวางไง ยิงไม่โดนเลยแล้วเราเดินออกโอเค ดูกันว่าเป็นฉากจบที่เท่าไหร่ ให้เท่าไหร่แต่กูเดานะเอมี่แม่งต้องมาดักทางกูต้องมาคิวกูแน่ๆ ฉากจบไหนก็ตายฉากจบ5มันเป็นฉากจบที่ดีที่สุดแล้วคือกูรอด นะแต่คือตอนนี้คือ พลาดมากๆเพราะเรายิงอะไรไม่ได้เลยไอ้ศพกวางนั้นเราก็ซ้ำศพกวางไม่ได้แต่ผมเดาว่าเรายิง เรายังไม่เจอต้นไม้ตายใช่บ่อน้ำไม่เคยยิงเดี๋ยวต้องลองไปที่ต้นไม้ตายแล้วก็ยังไม่ยิงแล้วก็ยิงบ่อน้ำดู อู้ เอ๊ะมึงจะมาอย่างนี้ได้เหรอคือบังคับกูไม่ให้กูแบบ เดินออกไปใช่ไหมได้
A gun with one bullet.
ไม่เป็นไร คือห้ามออกไปโดยที่ยังไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมกูจัดให้ แม่งยิงไม่ได้ เปลืองกระสุนจังวะ ลงเจอต้นไม้ตายป่ะถ้าเกิดเราลง เจอมันก็ไม่มีอะไรพกปืนขึ้นรถแม่ง <laughs> พกปืนขึ้นรถอ่ะ เราโอ้ใช่ ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเราจะเจอมอติสอย่างที่ผมบอกว่ามันอาจจะมีแบบมอติสมาร้อง suffer แล้วก็โดนเรายิงตายอ่ะเหมือน part ที่แล้วผมพูดอ่ะจำได้ไหม นี่ไงยิงมอติสแล้วก็ suffer อีกหนึ่งฉากจบนะฮะทุกคน นี่โอ้มัน อย่างนี้
I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress.
ประโยคเดิม
My God, in Him I will trust. I shall not be afraid of the terror in the night, nor the evil that walketh in darkness.
เฮ้ย
Because I have made the Lord my refuge.
ประโยค ใหม่
Because I have set my love upon Him, therefore will He deliver me. I shall call upon Him and He will answer me. He will be with me in trouble. He will deliver me and honor me.
เฮ้ยจบดีเหรอ
I can't explain what happened at that house.
อธิบายไม่ได้ว่ามันเกิด อะไรขึ้นในบ้านหลังนั้น
I can only have faith that I did the right thing.
แค่ต้องมีศรัทธา แล้วว่าสิ่งที่ฉันทำนั้นมัน เอมี่เราไม่ได้ ยิงเธอแสดงว่าเธอก็ รอดแล้วดิถ้าจบ5 When the fate endures อย่าง เมื่อความศรัทธานั้นแข็งแกร่งเพียงพอมั้งนะถ้าผมแปลไม่ผิด โอ้ แล้ว ฉากที่3คืออะไรอ่ะ คือเหลือหนึ่งฉากจบเว้ยคือเราเก็บ1 2 4 5แล้ว3อ่ะ ยังเรายังจบไม่ได้ เรายังขาดฉากจบที่3อยู่ continue มันมีตรงไหนไหมที่ผมยังไม่ได้เดินไปอ่ะมันต้องมีแหละวะผมว่าที่ผมยังไม่ได้เดินไป
A gun with one bullet.
พูดซ้ำมาหลายรอบแล้ว มันต้องมีสักอย่างนึงที่ผมยังไม่ได้ยิงหรือผมยังไม่ได้ไปนาฬิกางี้เหรอไม่น่าใช่ ตู้เย็นเหรอไม่น่าใช่ ผมยังไม่ได้ยิงอะไรอ่ะยิงหุ่นเหรอทีวีเหรอ หุ่นในด้านล่างอ่ะเออว่ะ ตู้เสื้อผ้าอย่างงี้เหรอ เอ้ยยังแม่งฉากจบ3อะอยากรู้ไปหาดูเอาเอง <laughs> ขอโทษครับเดี๋ยวผมมามึง ทุกคนครับ คือซากกวางตายเรายิงได้เราซ้ำศพกวางได้นะเราก็ได้ฉากจบที่ชื่อว่า Toxic Player นะฮะซ้ำศพทุยไม่ใช่ นะฮะคือเราซ้ำศพกวางได้แต่ตอนเรายิงไม่โดนเองเพราะอะไรเพราะเราโง่ครับเราไม่ได้โง่กูโง่คนเดียวขอโทษที่ด่าคนดูเมื่อกี้นะครับคือคนทุกคนไม่ได้โง่นะกูเนี่ยโง่โอเค เอาเป็นว่าทุกทางที่เราเดินไปได้มันคือทุกฉากจบ นะฮะยกเว้นตรงจุดที่ไม่มีอะไร ตรงจุดที่ไม่มีอะไรให้ยิงอันนั้นคือไม่ใช่ฉากจบ นะทุกฉากทุกทางที่เราเดินไปได้มันคือฉากจบทั้งหมดรวมถึงทางไปรถด้วยแต่เราต้องมีปืนเป็นตัวกำหนดฉากจบ นั่นแหละ ตามนั้นนะฮะผมโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย รู้สึกว่าตัวเองนี่โง่ทันทีเลยแต่คือผมยิงไอ้เจ้าไอ้ สัตว์สีขาวสีขาได้แล้ว ผมจ่อเลย เรียบร้อยครับเพลงดับละจบละ นี่แหละคือฉากจบที่3แล้วกูกดอัดแล้วใช่ไหมโอเคใช่ดีใจมากมันคงไม่เป็น part แรกที่ผมอัดไว้แล้วก็ลืมเสือกลืมกดอัดอะ เสียใจสุดๆไปเลย ไม่รู้เลย นั่นมันแจ็คสัน เอาล่ะมาฉากจบกันดีกว่าหมอมันไม่มีมอติสเดินมาแล้วก็สเปอร์อย่างเงี้ย จบวิ ทำไมเดินมาไกลจังวะ ประโยคเดิมชัวร์ ไม่พูดอ่ะ โอ้ What? The offering อ๋อที่เรายิงไปเมื่อกี้นี้มันคือไอ้นี่เว้ยทุกคน มันคือเขาเรียกว่า มันเหมือนเป็นของที่เอาไว้ทำพันธสัญญาปีศาจนึกออกไหมคือทุกคนสังเกตหินไหมว่าหินมันเรียงกันเป็น5ก้อนที่ถ้าเกิดเราสามารถลากเส้นต่อกันได้มันสามารถเป็นดาว5แฉกได้หรือสัญลักษณ์ซาตาน ซึ่งผมเพิ่งสังเกตว่าด้านข้างเกมถ้าเกิดเรามารวมกันจะเป็นหินก้อนหนึ่งตรงกลางตอนเรายืนแล้วเรามีตรงนั้นซึ่งก็จะมีคนใส่ฮูดอยู่ด้านข้างนั่นคือสิ่งที่เราที่อยู่ข้างข้างเกมเว้ยมันคือปกข้างเกม โหยาวด้วย แยงต่างหาก อันนี้ไม่ยาวอันนี้สั้นอันนี้กว่าได้ แกรี่เขียนใครคือแกรี่อ่ะ โหมดใหม่ของ chapter unlock นะครับ แค่นั้นอยากรู้ว่า turbo mode คืออะไร ผมไม่อยาก new game ผมเล่นจบไปแล้วมันไม่ได้สำคัญ it doesn't matter นะครับเราลองหน่อยแล้วกันว่าถ้าเกิดเรา new game เราก็ยังเล่น chapter 2 ได้อยู่ดี ขอลองอยากรู้ว่า flashlight mode คือ walk by faith not by sight ชิบหาย เดินไปด้วยความศรัทธาไม่ใช่การมองเห็น ความมืดครอบงำ แก๊ง อ๋อความไว ถ้าเกิดอันนี้แหละผมขอลองผมอยากรู้ โห แต่เดินไวขึ้นใช่ โอเค ผมรู้ละมันคืออะไร เอาเป็นว่าเล่นปกติดีสุดแล้วนะฮะ แต่เป็นไม่ได้อะ เล่นให้ unlock โหมดไวจะดีที่สุด เพราะอะไร เพราะจะได้เดินไว เพราะเราเดินโคตรช้าเลย ยังไม่เริ่มผมเช็คเฉยๆ Prologue กับเทอร์โบ เอ๊ะ มี prologue ด้วยเหรอ prologue นะฮะคือบทเกริ่นนำนะจำไว้ สาระสาระ โอเคเอาเป็นว่าขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้มากๆนะครับ ก่อนจะออกไปอย่าลืมกดไลค์ sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับ ผมสวัสดีครับ